ชาวบ้านฮือฮา สาวท้องทนไม่ไหว คลอดบนรถ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างติดตามและออกความคิดเห็นกันมากเลยทีเดียว ซึ่งเชื่อได้อีกอย่างว่าหลายๆคนกำลังหานัมเบอร์ในดวงใจเพื่อไปวัดในวันที่ 16 ตุลาคม 2563 นี้ โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องอุ้มบุญอะไรที่มากับเบบี้มักจะเข้าเต็มๆในใจหลายๆคน โดยเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2563 นายนิติพงษ์ขาวผ่องเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชาร่วมใจนครศรีธรรมราช รับแจ้งให้ไปรับสาวท้องแก่ที่หน้าโรงร้านโตนิมิมาร์ทหมู่ 1 ตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมือง พบหญิงสาวทราบชื่อนางสาวนิติรักษ์อายุ 21 ปี คุณแม่ยังสาวกำลังปวดท้องใกล้คลอด เจ้าหน้าที่จึงรีบนำขึ้นรถพยาบาลของมูลนิธิ เพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช หน้าสิวหน้าขวานเลยทีเดียว ทะเบียนรถนั้นได้แก่หมายเลข 400525 ครับ นี่แอดก็นำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับสาวท้องแก่นะครับคลอดบนรถมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับแอดจะได้หาข่าวสารข้อมูลมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ